งง ยังมีคนโทษเจ้าของหมาอีก หลายๆ บ้านเขาก็ป้องกันปลอบหมากันอยู่แล้ว แต่มันก็เอาไม่อยู่ไง อาการของหมาแบบนี้มันไม่ได้ช่วยกันง่ายๆ ถ้าไม่ได้ช่วยเขาตามหา อย่ามาพิมพ์อะไรแบบนี้เลย อยู่เฉยๆเหอะ sansernนักข่าวมือถือ เป็นฝันดีของคนแต่เป็นฝันร้ายของหมา ชอบทุกอย่างในเทศกาลยกเว้นจุดประทัดเนี่ยแหละ ความสุขของมนุษย์ทำให้มนุษย์บางคนและหมากับแมวลำบาก แมวที่เลี้ยงก็กลัวจนตัวสั่นเพราะเสียงพลุ จุดกันเหมือนชีวิตนี้ไม่เคยจุดพลุ แม้กระทั่งตี 1ตี 2ยังมีการจุดพลุอยู่เลย ถึงจะล่ามไว้น้องก็แกะเองหมด พอพาเข้าบ้านน้องเขาก็จะเครียดอยากจะออกอีก คืออยู่ตรงไหนมันก็ไม่ safe เพราะน้องเขาได้ยินเสียงตลอด สิ่งที่ต้องทำคือจุด แต่จุดให้เป็นเวลา แล้วจุดเฉพาะที่ มีมาทุกปีไม่รู้อยากจุดอะไรขนาดนั้น หมาแมวเตลิดวิ่งหายหมดแล้วใครจะรับผิดชอบ ไม่ใช่จ่ายเงินจบนะ ไปช่วยเขาตามหาด้วย ไอ้แฮชแท็กหมาหายเนี่ยยิ่งดูยิ่งหดหู่ สงสารเจ้าของกับน้องๆที่หาย ในขณะที่บางคนจุดพลุกันแบบบ้าคลั่ง แต่บางคนกลับต้องปลอบสัตว์เลี้ยงตัวเองกอดสัตว์เลี้ยงตัวเองเพื่อปลอบขวัญ เอาตรงๆรู้ว่าเลิกจุดไม่ได้ แต่ก็อย่าให้เลิกจุด หรือจะจุดแล้วก็จุดให้มันมีขอบเขตซะหน่อย ไม่ใช่แค่สัตว์ที่กลัวแล้วนะตอนนี้แม้คนบางคนยังกลัวเลย ถ้าจะจุดอ่ะก็ใจเขาใจเราสักนิด ใดๆอ่ะขอให้หมาทุกตัวได้กลับบ้านsansernนักข่าวมือถือ